สวัสดีครับก็คลิปนี้เรา มา test สายฉีดน้ำนะครับผมอันนี้เป็นระยะ 25 เมตร ก็จะลอง test กับ ปั๊มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ท 240R นะครับ มอเตอร์ 3.2 แรงนะครับก็ แรงดันอยู่ที่ 150 บาร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับสาย 25 เมตรนะ ตัวข้อต่อ copper เป็นปลดไวนะครับ ขนาด 15 มิลนะครับ ชึบโอเคอันนี้จะเป็นสาย ให้ดูหัวต่อนี่ครับหัวต่อเข้าเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปืน หัวต่อที่เข้าปืนนะครับจะเป็นแบบนี้ ก็ตัวปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะนี้ เวลาใช้ก็สามารถเสียบลงไปอย่างนี้ได้เลย นี่นะครับ เวลาไม่ใช้เราก็ปลดออกมานี้ ก็เดี๋ยวเรามาต่อเข้าเครื่องก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าต่อเข้าเครื่องมันจะรั่วไหม นี่ครับต่อเข้าเครื่องก็อยู่ลักษณะนี้ ก่อนนะผมขอจัดระเบียบสายก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องลากไป โอเคนี่ เดี๋ยวเราทำการไล่น้ำก่อนนะครับ แรงมากอะ ก่อนนะ ไม่งั้นสายมันจะพัน อ่ะโอเค เราจะต่อปืนนะครับ ก็เปิดปั๊ม เขาต่อรั่ว เขาต่อรั่วนะแต่เราต้องย้ำเขาต่อใหม่ เดี๋ยวขอย้ำเขาต่อใหม่ก่อนนะเขาต่อรั่ว